ใส่เค้กมาโมลีแหละ
ใช่จำปีเลย
ดังปีเลย
ไม่โก้ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ถ้าโก้คิดว่าโก้จะจุติเป็นจุติหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโก้ก็ใส่มาอะไรเงี้ย ที่อยากให้แบบเราเล่นกันสี่คนอย่างเงี้ยแบบเล่นกันตี้เดียวกันสี่คนเดี๋ยวพี่ใส่ตลอด <coughs> ทัศนคติที่สำคัญต่อการอาชีวะคือการห้ามตายใช่ ใส่ ใส่ อะไรอ่ะใส่โควิดตลกตลกที่นี่คืออะไรวะ
โค้ดโค้ดหรือเปล่าพี่
โค้ดเหรอ <laughs> โควิดเข้ามาไอ้กูอ่านไม่ได้
โควิดเฉย
โอ้ย ตัว โอนี้เหรอ
เล่นตัวอะไรเนี่ย
โอนี้เหรอ
เล่นตัวอะไรเนี่ย ไม่รู้ดิ
โอนี้เหรอไม่ไม่ใช่โอนี้ตัวไอ้นั่นตัวที่มันเขย่าขวดได้ตัวตลกเขย่าขวดนมอ่ะ
ตลก เดี๋ยวกดลง
ใช่ อยู่กับพี่แล้ว มันอยู่กับพี่
ไม่เล่นเลย เฮ้ยตกใจหมดเล่นตัวอะไรเนี่ย ตัวเดิมอ่ะ
มันอยู่กับพี่
ไม่ใครร้องวะ
พี่เอง
ร้องทำไมวะพี่
มันอยู่กับพี่
สวยพี่
พี่น่าจะล้ม
พี่ไม่เจอไม้เลยเหรอ
กูล้มแล้วล่ะ
ร้องอีกแล้ว
มันมีสถานะนี้ด้วยอ่ะ สถานะห้ามกดตายยาก
พี่ได้แล้วเครื่องหนึ่งไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงผมทำดีให้ดีที่สุด ไม่ต้องห่วงนะ มีเครื่องเปล่าวะ พี่นานมากพี่นานจัดเลยว่ะ
มันกดตายยากไม่ได้
ยังอยู่กับมันปะ
อยู่
พี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่กับมันนี่แหละ
อยู่ตรงไหนวะพี่บ้านเหลี่ยมเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่รู้พี่น่าจะล้มแล้วล่ะ
ทำไมพี่นานจังวะ
สวัสดีนี่ใคร ล้มแน่ๆล้มแล้ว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 ล่ะ ตายยากไม่ตายยากกดไม่ได้
ยังยังพี่ยังอยู่ยังอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ผมซ่อมให้อยู่ ให้พี่นานจัดเลยว่ะ
ล้มแล้วล่ะ
พี่นานจัดว่ะ
ล้มแล้วล่ะ
สองเครื่องพี่คุ้มคุ้มคุ้ม
ล้มแล้ว มันไม่ไหวมันกดตายยากไม่ได้
ยังยัง
มันมีสถานะหมดกำลังมันหมดกำลังไอ้เนี่ย
สวยอยู่สวยอยู่พี่ สวยอยู่สองเครื่องแล้ว
โก้ไม้ในแก๊สสองแผ่นหมดหมดเลย
มาฮุกไหนวะ โอ้โหแม่งมีช็อตเครื่องด้วย
ใช่มีรูนครบไม่เสร็จนะ เหลือเยอะเลย
เพื่อนไปรอช่วย
นึกนึกถึงพี่เอกเลยพี่เอกว่าโอ้ยอย่างนี้กูวนได้สบายทั้งวันน่ะพี่เอกมันพี่เอกครับพี่เอกดูคลิปนี้นะพี่ซึ่งพี่ไม่น่ามาดูหรอกพี่เอกไอสัตว์มัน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 มีฐานะมันกดใจยากไม่ได้พี่ มาหมดกำลัง
พี่เอกโตเลย
ช่วยได้นะไม่เฝ้าไปหาคนปั่นสองคนถ้าโก้คิดว่าโก้ไม่ได้ปั่นสองคนมาช่วยพี่เลย
ไม่ใช่พี่มันไล่ผมนี่แหละ
อ๋อเหรอ
ใช่ เอ้าเครื่องใส่ตัวเองด้วยจังหวะนี้ เฮ้ยมันเครื่องดักประตูผม
ใช่แต่ไม้เหลือเยอะมากเลยนะโก้ห้ามเข้าปั๊มแก๊สปั๊มแก๊สไม้หมดกูพับสองแผ่นเลย
ปั๊มแต๊ดโอเคพี่ปั๊มแต๊ด
แบบ <laughs> ปั๊มแตกห้ามเข้าที่เหลือที่เหลือไม้เพียบเลยโก้ถ้าโก้เห็นว่าไม่มีไม้กูไม่ได้ใช้ใช้ไปสองแผ่น
อุ๊ย อื้อหือเย็ดแม่โดนว่ะ ไม่ทันไม่ทันไม่ทันกินไม่ทันกิน
โก้มันตัวนี้ง่ายกว่าตัวเมื่อกี้มันไม่หลอกไฟโก้แต่มันหนืดหนืดตรงไอ้ไอ้ขวดนมสีชมพูหนืดมากๆหนืดไม่พอนะกดระยะไม่ได้ด้วย
ทันกิน ผมมาบ้านเหลี่ยม
อ่าเดี๋ยวพี่ฉีกให้กำลังปั่นอยู่ครึ่งหนึ่งฉีกให้แล้วเอาเลยเอาเลย
มีฮิวไว
มันหลงโก้หรืออะไร
มันหาผมอยู่หาผมไม่เจอ
โอเคมันอยู่กับพี่แล้ว พี่ลากต่อให้
โอเคพี่สวย จะไปเครื่องเก่ามันทิ้งเครื่องเปล่าวะ
ใครปั่นปั๊มแก๊สวะ
I don't know สวย
อ้าว
อุ๊ย
เหมือนกูลากใส่เพื่อน เพื่อนอยู่เอ้ยปั๊มแก๊สเพื่อนแตกแน่นอนว่าไม้ปั๊มแก๊สกูใช้ไปแล้ว
<laughs> นี่พี่มีหน้าปั๊มแต๊ดอยู่อันหนึ่ง
ใช่ มันน่าจะงงอ่ะมันวนยึกยักยึกยักกูฉีกกูฉีกฉีกสี่ห้ารอบมันก็ยังไม่เข็ดนะกูฉีกสี่ห้ารอบเนี่ย ฆาตกรนั่นยังไม่เก่งมันไม่หลอกไฟโก้แต่มันหนืด หนืดจัด
เดี๋ยวนะมีคนลากมาด้วย
โก้กูเปล่ากูปั่นไฟอยู่กูเปล่าปั่นบ้านเหลี่ยมอยู่
ใช่ ใช่ผมก็ปั่นอยู่ เราจะเสร็จไปพร้อมๆกัน
ไม่โก้กูเพิ่งเริ่มปั่น
<laughs> เดี๋ยวพี่เพิ่งเริ่มปั่นเหรอ
ใช่
เดี๋ยวทำไมมัน
มาอยู่มันมันมันมาอยู่กับพี่แล้ว
มันอยู่กับผมมันอยู่กับผม
ใช่เหรอ
ใช่มันอยู่กับผมอยู่กับผม เอามาไล่เพื่อนเฉยเลยได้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 
ไม่กู
<laughs>
ไม่มัน
เดินปั่นต่อเดินปั่นต่อ
มันโอ้ยไอสัตว์โทเทม
มันฟาดเพื่อนไปทีหนึ่งแล้ว
จงไม่เห็นกู จงไม่เห็นกูอดิตทีวีช่วยข้าด้วย
พี่มัน ไล่ใครไม่รู้อยู่บ้านเหลี่ยม
เห็นแล้ว สามสองหนึ่งบ่ม
โบ๊ะ
เครื่องบ้านเหลี่ยมปั่นไม่ได้โก้ เพื่อนมันวนอยู่กูเลยถอนโทเทมเล่น
มี ในปั๊มแต๊ดมีป่ะพี่
โทเทมปั๊มแก๊สเหรอน่าจะมีอยู่นะน่าจะเห็นอยู่โทเทมขาวหนึ่งอันโทเทมไฟหนึ่งอัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องเครื่องเครื่อง
ปั๊มปั๊มแก๊สปั่นหรือยังไม่ไม่รู้เหมือนกันโก้แต่ไม้อะกูพับเองสองแผ่น ตรงนั้น <coughs> ก็ก็คุ้มนะสองแผ่นแล้วรักได้ยาวหนักเนี่ยคุ้มอยู่
เหมือนมันมาว่ะ เจอเพื่อนเจอเพื่อน
<coughs> ก็โทเทมขาวเหลือเหลือสามอัน
มันมันกลับมา มันกลับมาทุบเครื่องมันกลับมา
น่ะ ในปั๊มแก๊สมีโทเทมขาวอันหนึ่ง เอาแบบก็คลิปนี้กูได้ลงแล้ว ไม่ว่ากูจะตายหรือกูจะรอดกูโจกได้กูโจกได้สามเครื่อง
มัน เออโอ้ยผมผมเป็นต้นผมเป็นต้นโอ้เรียบร้อยโดนไปทีนึงโดนไปทีนึงโดนไปทีนึง
โก้ตายยากกว่าไม่ได้โก้มาหมดกำลังใช่ไหม
ต้นผมเป็นต้นโอ้ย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  มันหลง <chuckles>
ใช่โก้มันหลงมันหลงก็แย่แล้วโก้อยู่กับมึงนี่แหละกูเห็นอยู่
เออ มันไม่มันมันหลงหน้าต่างนิดเดียวตอนนี้คือตอนนี้คือตอนนี้คือ
โก้ไม้ทั้งแมปเป็นของมึงขอให้มึงโจกให้ได้โก้พี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่หกสิบแล้ว
คือ <chuckles>
เจ็ดสิบแล้ว
ได้พี่จุกได้อยู่จุกได้อยู่
โก้คนที่ช่วยมึงต้องไม่ใช่กูกูจะลากใคร ผีไปไหนวะเอาล่าไม่ขึ้น
ไม่เสื้อขาวมาช่วยไม่เสื้อขาวมาช่วย ไม่เสื้อขาวมาช่วยผม
ใช่มามาหา
มันกลับแล้ว
มาหากูเลยล่ะ มาหากูนี่แหละมันกลับไหมไม่กลับด้วยไปแล้วไอ้สัตว์
ใช่
หาพี่อยู่กับพี่ อยู่กับพี่อยู่กับพี่
เดี๋ยวอยู่
อยู่ได้ไหมไม่รู้จะอยู่กับพี่
ฮิวผมฮิวอยู่
มันหลงโก้หลงพี่ว่ะ
พี่เหรอ
เออหลงหลงเลยระวังมาหาใครสักคนนะ มันหลงพี่เว้ย
มีคนปั่นในปั๊มแต๊ด
เอ่อผีอยู่ไหนไม่รู้แต่มันหลงพี่ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่กับผมมันอยู่กับผมอีกแล้ว
ใช่ก็บอกแล้วว่ามันหลงพี่ระวังแล้วกัน
เฮ้ยมันกลับเข้าไปในเครื่องมันกลับเข้าไปในเครื่องมันกลับเข้าไปในเครื่องเพื่อน
หายแล้ว
มีกั้นหน้าต่างด้วย
มีเหรอทำไมพี่ไม่เจออ๋อเมื่อกี้พี่ไม่ได้กระโดดหน้าต่างเลยกวนแมทเทียบอยู่
กูโดนขี้เต็มๆเลยสองคน
โอ้เครื่องพี่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
พี่อยู่ไหนเหรอ
หน้าประตูประตูอ๋อประตูตรงโซนโซนรถแตกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอเค
พี่จะยังไม่ติดเอาทิ้งไว้เก้าสิบห้าแล้วกันพี่ไม่กล้าเก้าเก้ากลัวติด
ไปรอช่วยเพื่อน
ต้องใครสักคนที่ช่วยเดี๋ยวพี่มองผีไม่ให้เมื่อกี้ผีมาหาพี่แล้วมันก็กลับอ้าวชิบหายแล้วใครติดไม่ใช่กู
อ้าว เป้าวะวะ
ดูให้ มันไปประตูอีกบานหนึ่งไม่ใช่บานพี่ เฮ้ยมันมันมาประตูพี่ ถ้าอยากช่วยช่วยเลย
มันอยู่กับผม อยู่กับผมช่วยไม่ได้
มาประตูพี่
ไม่มันอยู่กับผมเนี่ยมันอยู่กับผมเฝ้า
หรอ ชิบหายแล้วเก้าเก้าไปก่อนแล้วกัน
ไม่ไล่เลยว่ะ
พี่เก้าเก้าแล้ว <coughs>
ที่มันบ่อไล่เลยมันบ่อไล่เลยสักนิด
เอาประตูตรงนั้นบานหนึ่ง มันโนวันหรือเปล่าวะ
ผมมี Borrowed Time ว่ะ โนวันมันน่าจะไล่ผมแล้วมั้ง มันเคลี้ยงขี้ใส่ผม
เอาที่หายละ
ที่ผมมี Borrowed Time เทรดไหม
ยกคิด คิดว่ายกได้ไหมอะ
ผมมี Borrowed Time อ่ะแต่มันเหมือนจะไล่ผมแล้วว่ะไม่มีมันมีโนวันปะเนี่ย
ลองดูดิลองดูดิ เดี๋ยว
กลับอีกแล้ว เป็นไงวะเนี่ย เฮ้ยได้ว่ะเอาละลงมาแล้วว่ะ
แต่ประตูเสร็จบานเดียวประเด็น
รับรับรับ
อีกบานยังไม่เปิดเลย โก้เฟดเท่าไหร่โก้ลองไปบังเพื่อนดิลองดิมึงลองดิ
เป็นหนึ่งพี่เป็นหนึ่งเพื่อนมี Borrowed Time แน่เลยวะ มันติด Borrowed Time โนวันเปล่าวะ
อ้าวพี่ทำไงเปิดหมดเลยแล้วกัน อืม
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่มีโนแต่ตรงนี้ตายยังวะ
โนแต่มันเจ็บ ยังพี่
ตายยังวะยังดิ
ไม่รู้ว่ะ
วิโมริ โอ้โหไปละ ลืมไปมีมันโมริ
ไป
เอ๊ะเธออีกคนอ่ะ อ่ะจะยืนให้มันฟันเอ้ย พี่จะยืนให้มันฟัน ให้มันฟันสองทีเลย
ได้เหรอพี่
ใช่ ให้มันฟันสองทีเลยมัน มันมีโมริเอ้ยโจมายืนใกล้ๆประตูดิมึงยืนตรงนั้นล่ะ
<laughs>
ให้มันตีได้สองที
ยังตีไม่โดนอีกตีโดนปะเนี่ย
ไม่ต้องยื้อเวลาให้เพื่อนเผื่อเพื่อนเปิดตู้เสร็จ โมริสีอะไรวะ เฮ้ยตรงนี้มันไม่หลอกไฟว่ะแต่ว่าแรงยี่สิบเมื่อกี้มันแรงเท่าไหร่ตอนรีมาโคตรโหดเลยตัวเมื่อกี้ตัวแรก เพื่อนรอดไหม ทุกคนมาลุ้นเพื่อนกัน
โอ้ยแต้มเยอะจัด
เพื่อนรอดไหมประตูนี้เปิดยังวะเอ้ยเปิดแล้วเปิดรอดรอดรอดยังไงก็รอดสบายสบายมีตายยากด้วยรอดอยู่แล้ว
รถ
พี่อยากดูเปิดฆาตกรนะ ได้ไหมขอยูทูบแป๊บนึงได้ไหม
รอสิ
โอเคได้ปะ
รอไอ้เพื่อนออก
รออยู่รออยู่
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเปิดฆาตกรฆาตกรไม่มี perk เหรอเย็ดโอ้โหโมลิแดงเมื่อกี้เราโดนแขวนทุกคนเลยเมื่อกี้ <coughs> โมลิแดงว่ะ
หลังสิบสี่